Richter EA 2 ระบบเทรดกำไร 10-50% ต่อเดือน เทรดได้ในทุกสถานการณ์ พบกับ Eaforexthai ช่องที่จะรีวิว EA ระดับโลกเพื่อคนไทยสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้จับ EA อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยเป็น EA น้องใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับที่ออกมาได้ไม่นานนี้เป็น EA ที่มีจุดเด่นในเรื่องของการใช้ 2 ระบบเทรดที่คอยดึงจุดเด่นของแต่ละระบบเทรดมารวมกันทำให้สามารถทำกำไรได้อย่างรวดเร็วในระยะเวลาอันสั้น EA ตัวนี้มีชื่อว่า Richter ซึ่ง EA ตัวนี้นะครับก็เป็น EA ของนักเขียนนักพัฒนาคนเดียวกันกับ EA Albatross นะครับแต่จะเป็นเวอร์ชั่นที่ราคาถูกกว่า Albatross สักหน่อย ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ดู EA Albatross นะครับก็สามารถดูตามลิงก์ด้านบนได้สำหรับ EA Richter ตัวนี้นะครับก็ได้นำระบบเทรด 2 ระบบเทรดก็คือในส่วนของ Grid และในส่วนของ Trend Following โดยการนำข้อดีของทั้ง 2 ระบบเทรดนี้มาใช้ทำให้ EA ตัวนี้มีประสิทธิภาพในการทำกำไรในระยะเวลาอันสั้น เดี๋ยวเราไปดูจุดเด่นของ EA ตัวนี้กันนะครับว่า EA Richter ตัวนี้มีจุดเด่นอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ไปกันเลย เรามาดูจุดเด่นของ EA Richter กันนะครับ EA Richter นะครับเป็น EA ที่รวมข้อดีของ 2 ระบบเทรดเข้าด้วยกันก็คือ Grid และ Trend Following โดยจะเปิดออเดอร์หลายออเดอร์แบบ Grid และอาศัยการคาดการณ์ทิศทางของกราฟนะครับโดย Indicator แบบ Trend Following และจะปิดออเดอร์เมื่อมีการเปลี่ยนทิศทางของสัญญาณ เช่น ถ้าเป็นออเดอร์ buy อยู่นะครับเปิดไปเรื่อยๆปุ๊บ แล้วมีสัญญาณ sell มาปุ๊บเขาจะปิดออเดอร์ buy แล้วก็เปิดออเดอร์ sell อันนี้ก็คือการเปลี่ยนทิศทางของกราฟ EA ก็จะเปลี่ยนสัญญาณการเทรดไปด้วยทำให้สามารถทำกำไรได้อย่างรวดเร็ว และ EA ตัวนี้นะครับมีระบบ stop loss เพื่อป้องกันการเข้าเทรนที่ผิดพลาดด้วย ถ้าเข้าออเดอร์ผิดพลาดปุ๊บนะครับก็จะติด stop loss แล้วก็ทำกำไรขึ้นมาใหม่ ก็จะได้ไม่ต้องล้างพอร์ตนะครับสามารถที่จะรักษาเงินทุนและทำกำไรในโอกาสต่อๆไปได้ คู่สกุลเงินที่แนะนำก็มีหลายคู่สกุลเงินเลย ผมนิยามว่าเป็น major pair แล้วกันนะครับ สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น EUR USD GBP USD USD JPY USD CAD และ AUD CAD นะครับ ก็สามารถใช้งานได้หมดเลย และก็สามารถใช้งานกับคู่สกุลเงินอื่นๆได้ แต่ขอให้เป็นคู่สกุลเงินนะครับ EA ตัวนี้สามารถใช้งานได้หมด เพราะโดยหลักการจริงๆแล้ว ก็คือการใช้ indicator คอยวัดสัญญาณขึ้นสัญญาณลง ถ้าสัญญาณเป็น buy ก็เปิดออเดอร์ buy เรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าสัญญาณเป็น sell ก็ปิดออเดอร์ buy แล้วก็เปิดออเดอร์ sell เรื่อยๆ แบบนี้ครับ ซึ่งทำให้ EA ตัวเนี้ยสามารถใช้งานได้กับคู่สกุลเงินที่หลากหลาย Time Frame ที่แนะนำนะครับก็เป็น Time Frame 1 ชั่วโมงหรือ H1 เงินฝากขั้นต่ำที่แนะนำก็อยู่ที่ 1,000 ดอลลาร์นะครับ ถ้าใคร run หลายคู่สกุลเงินก็เป็น 1,000 ดอลลาร์ แต่ถ้า run 1 คู่สกุลเงิน เท่านั้นก็ 500 ดอลลาร์พอไหวนะครับ ประเภทบัญชีที่แนะนำก็คือ ECN Raw Laser หรือบัญชีที่มี spread ต่ำก็จะทำให้การเทรด EA ตัวนี้ทำได้ดียิ่งขึ้น สำหรับจุดเด่นหลักๆนะครับก็คือ EA ตัวนี้ใช้ 2 ระบบเทรดนำข้อดีของทั้ง 2 ระบบเทรดนี้มาใช้ สามารถเข้าออเดอร์ได้อย่างแม่นยำ ส่วนแม่นยำยังไง เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการ backtest กันอีกที และมีระบบ stop loss ด้วย และที่สำคัญก็คือ EA ตัวนี้ไม่มีระบบ Martingale นะครับ เป็นการเปิดล็อตเท่าไหร่ก็ล็อตเท่านั้น อาจจะมีการเพิ่มจำนวนล็อตขึ้นตามเงินทุน แต่จะไม่มีการเพิ่มในระหว่างการเทรดแน่นอน และต่อมาก็คือ EA ตัวนี้ทำกำไรได้ 5-100% ต่อเดือนเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับการตั้งค่า ถ้าตั้งค่าปลอดภัยหน่อยนะครับกำไรของเราก็จะอยู่ประมาณ 5% 10%ประมาณนี้ ซึ่งก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ถ้าเทียบกับการทำกำไรทั้งปี แต่ถ้าใครตั้งค่าแบบความเสี่ยงสูงก็อาจจะมีโอกาสจะเห็นถึง 100% ได้ และ EA ตัวนี้มีดอดาวที่ต่ำมากเมื่อเทียบกับกำไร เดี๋ยวในส่วนของดอดาวเราจะไปดูในส่วนของการ backtest กันอีกที และนี่คือจุดเด่นทั้งหมดของ EA Richter นะครับ โดยหลักๆก็คือการใช้ 2 เทคนิคเข้าด้วยกัน และมี stop loss และมีการใช้ indicator ในการบอกเทรนซึ่งก็จะช่วยให้ EA ตัวนี้สามารถทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องและทำกำไรในระยะยาวได้ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูข้อมูลในเว็บ MQL5 กันนะครับ ว่าทางนักพัฒนาได้บอกข้อมูลอะไรเราไว้บ้างสำหรับ EA Richter ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ไปกันเลย เราก็มาที่เว็บ MQL5 เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับจุดแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าราคาของ EA Richter ตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ EA Richter ตัวนี้นะครับมีราคาอยู่ที่ 1,311 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็ถือว่าเป็น EA ที่อยู่ในระดับกลางๆนะครับพันนิดๆก็ถือว่าเป็น EA ที่ไม่แพงมาก คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ 39,406 บาทนะครับ ก็ประมาณ 40,000 บาทนะครับสำหรับ EA 1 ตัวตัวนี้นะครับ ดังนั้นการตั้งราคาที่ค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับคนไทยนะครับ 30,000 40,000 เนี่ยก็ถือว่าแพงอยู่นะครับ ดังนั้น EA Richter ตัวนี้ก็จะต้องมีของดีอะไรสักหน่อยนะครับ ที่ทางนักพัฒนาเขาได้ตั้งราคาไว้ขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูต่อกันสำหรับข้อมูลที่ทางนักพัฒนาเขาได้ให้เราไว้นะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ EA Richter นะครับเป็นผู้วิเคราะห์ตลาดมืออาชีพที่ทำงานโดยใช้อัลกอริทึมเฉพาะทาง โดยการวิเคราะห์ราคาในช่วงเวลาที่กำหนด อัลกอริทึมจะกำหนดความแข็งแกร่งและความกว้างของราคาโดยใช้ระบบตัวบ่งชี้เฉพาะที่อิงจากข้อมูลจริง ตัวบ่งชี้เฉพาะก็คือ indicator นะครับ เขาจะใช้ระบบ indicator ในการบอกสัญญาณ buy บอกสัญญาณ sell นั่นเอง ต่อมานะครับ นักพัฒนาได้บอกว่าเมื่อแนวโน้มและทิศทางเปลี่ยนไป ผู้เชี่ยวชาญจะปิดตำแหน่งปัจจุบันและเปิดตำแหน่งใหม่ อัลกอริทึมของบอทจะคำนึงถึงสัญญาณที่เกี่ยวกับตลาดที่ซื้อมากเกินไปและขายมากเกินไป ก็คือจะใช้หลักการคล้ายๆกับ Albatross ก็คือ Overbought กับ Oversold นะครับ ก็คือถ้าราคามีการซื้อมากเกินไป ราคาจะต้องเด้งกลับลงมา หรือมีการขายมากเกินไป ราคาก็จะเด้งกลับขึ้นไปที่เดิม ดังนั้นถ้าเราหาราคาจุดกึ่งกลางตรงนั้นได้ เราก็สามารถทำ grid trading ได้นะครับ โดยอาศัยการบอกข้อมูลจาก indicator เพื่อหาจังหวะการเข้าสัญญาณด้วย ต่อมานะครับ การซื้อจะเกิดขึ้นเมื่อสัญญาณลดต่ำกว่าระดับหนึ่ง แล้วจึงเพิ่มขึ้นเหนือระดับที่ได้รับการยืนยัน โดยระบบสัญญาณหลัก การขายจะเกิดขึ้นเมื่อสัญญาณเพิ่มขึ้นเหนือระดับ แล้วลดลงต่ำกว่านะครับ ก็จะใช้เหมือนที่ผมบอกไปนะครับ EA Richter นะครับจะจัดการความเสี่ยงได้อย่างน่าเชื่อถือ และสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยเงินทุนตั้งแต่ 1,000 ดอลลาร์ แต่เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดแนะนำให้ใช้เงินทุน 3,000 ดอลลาร์ขึ้นไป ฟังก์ชันการทำงานจะมี Trailing Start Trailing Stop Stop Loss และ Take Profit ที่ทั้งจริงและแบบเสมือนนะครับ แบบจริงก็คือเราจะเห็นเส้น SL TP แบบเสมือนก็คือเราจะไม่เห็นเส้นนะครับ แบบเสมือนจะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือโบรกเกอร์ก็จะไม่รู้ว่าเราจะปิดออเดอร์ตรงไหน เพื่อป้องกันบางโบรกเกอร์นะครับที่เขาจะเล่น trick โดยการไม่ให้ราคาตัวนั้นไปติด TP ทำให้แทนที่เราจะได้กำไร เราก็ไม่ได้กำไรหรือขาดทุนไปได้นั่นเอง ซึ่งมีโบรกเกอร์บางที่นะครับที่เขาใช้ trick นี้ในการทำโดยจะใช้ในช่วงที่มีความผันผวนมากๆนั่นเอง ทางนักพัฒนาได้บอกไว้นะครับว่าหากต้องการเข้าใจว่าบอททำงานอย่างไร จะต้องศึกษาพารามิเตอร์อย่างละเอียดนะครับสำหรับข้อมูลพารามิเตอร์ก็คือ Input เหล่านี้นะครับเพื่อนๆสามารถมาดูข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนของตรงนี้ได้นะครับ ก็จะมีข้อมูลหลายตัวเลย เดี๋ยวในจุดนี้นะครับ เราจะไปดูในส่วนของการตั้งค่า EA กันว่าถ้าเราจะเพิ่มความเสี่ยงของ EA ตัวนี้จะทำอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าจุดไหนที่เราสามารถปรับได้ แล้วก็จะมีผลอย่างไรกับ EA เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีในช่วงท้ายนะครับ คู่สกุลเงินที่รองรับก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ สามารถดูได้ตามนี้ได้เลยนะครับโดยหลักๆผมก็แนะนำเป็นคู่สกุลเงินใหญ่ๆดีกว่านะครับ เอาแบบ top 4 เลยนะครับ EURUSD USD JPY USD CAD AUD USD นะครับ เป็นต้น โดยคู่สกุลเงินอื่นๆ ผมก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าถ้าเรายิ่งใช้กราฟหรือคู่สกุลเงินเยอะเท่าไหร่ เมื่อมีสัญญาณการเทรดเข้ามาเนี่ย ก็จะทำให้มีออเดอร์เยอะมากขึ้น ทำให้เราจะต้องมีเงินทุนสูงขึ้นด้วยถ้าจะ run หลายกราฟนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ นี่คือผลการ backtest ที่ทางนักพัฒนาเขาได้ฝากไว้นะครับ ก็สามารถดูข้อมูลตรงนี้ได้ ก็จะมี AUD JPY CAD JPY EUR USD GBP USD NZD USD ก็ว่ากันไปนะครับ แต่อีกจุดหนึ่งที่ทางนักพัฒนาเขาไม่ได้ให้มาก็คือ Signal หรือสัญญาณการเทรดจริงทำให้ EA ตัวนี้ก็เป็น EA ที่จะต้องจับตามองกันสักหน่อยนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อในผลงาน backtest มากจนเกินไป เราจะต้องดูผลงานการเทรดจริงด้วย ในกรณีที่ไม่มีผลงานการเทรดจริงแบบนี้ ผมก็แนะนำนะครับ ถ้าเพื่อนสั่งซื้อ EA ตัวนี้มาใช้งานเนี่ยอย่าเพิ่งลงเงินจริง ให้ทำการ forward test ด้วยบัญชี demo ดูก่อน แล้วก็ดูว่า EA ตัวนี้สามารถทำงานได้ตามที่ back test ไว้หรือไม่นะครับ สามารถทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องหรือไม่นั่นเอง หรือถ้าทำกำไรได้จริงทำกำไรเหมือนกับที่ back test มาแล้วหรือไม่ครับ ไม่ใช่ว่าถ้าเรา back test แล้วปุ๊บกำไรโอ้โหมหาศาล แต่พอมา run เงินจริงอ้าวกำไรนิดเดียวอย่างเงี้ย อันนี้ก็ถือว่าจะต้องจับตามองกันอีกทีนะครับ เพราะว่าทางนักพัฒนาเขาก็ไม่ได้ให้ข้อมูลตรงนี้ให้เรานะครับ และนี่คือข้อมูลที่ทางนักพัฒนาเขาให้เรามาในเว็บ MQL5 นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถศึกษาข้อมูลเหล่านี้นะครับ ตามลิงก์ที่อยู่ด้านใต้คลิปนี้ได้เลย สามารถคลิกเข้ามาดูกันได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูการ backtest EA Richter ตัวนี้กันนะครับว่าถ้าเรานำ EA ตัวนี้มา backtest แล้วจะมีลักษณะการทำงานอย่างไรและผลที่ได้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ไปกันเลย แล้วเราก็เข้ามาที่โปรแกรม MT4 เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา backtest EA Richter ตัวนี้กัน ในส่วนของการตั้งค่านะครับ ก็ใช้ EA Richter นะครับ เวอร์ชันที่ผมทดสอบก็จะเป็นเวอร์ชัน2.1 นะครับ คู่สกุลเงินเป็น EUR USD โมเดลเป็น Everytick ระยะเวลาการ backtest ก็ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2024 ถึง 3 พฤศจิกายน 2024 นะครับ ในส่วนของ Time Frame ก็ใช้ 1 ชั่วโมง Space เป็น 8 เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Expert Property กันเงินทุนในการ backtest นะครับก็จะอยู่ที่ 1,000 ดอลลาร์ ในส่วนของ Input ก็จะใช้ค่าเดิมๆไปก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาปรับแต่งตั้งค่า EA ตัวนี้กันอีกทีใน part หลังๆนะครับ เดี๋ยวเราติดตามกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ เราใช้ค่าเดิมๆนี้แล้วก็กดโอเคไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่ม backtest กันเลยกด start เนี่ยครับหน้าตาของ EA ตัวนี้ก็คือไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีข้อมูลอะไรให้เราเห็นเลยคล้ายๆกับ EA Albatross เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะการเทรดของ EA ตัวนี้แล้วกันว่าเขามีลักษณะการเทรดแบบไหน เดี๋ยวผมขออนุญาตเร่งความเร็วเลยนะครับเห็นไหมครับ เขาเปิด Order Buy โดยล็อต 0.01 นะครับ ทุกตัวเป็นล็อต 0.01 หมดนะครับ ไม่มีการ double lot ขึ้นไป เขาก็จะสร้าง Order Buy แบบนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยให้กราฟมัน run ไปเรื่อยๆ ถ้ากราฟ run ไปถูกที่เขาก็จะรวมออเดอร์ทั้งหมดแล้วก็ปิดนะครับ แล้วก็เปิดสัญญาณใหม่เช่นนี้ครับ ก็คือเขาปิด buy แล้วก็มาเปิด sell ตรงนี้ แล้วก็จะ follow ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็น sell ใช่ไหมครับ ลงมาก็คือกำไร เห็นไหมครับว่าเมื่อ EA เทรดแบบนี้นะครับ สามารถที่จะทำกำไรได้ทุกออเดอร์รวมกันก็จะกลายเป็นกำไรเห็นไหมครับมีการเปิด buy เปิด sell ไปเรื่อยๆ จะมีบางออเดอร์เท่านั้นนะครับที่ติดลบซึ่งก็ติดลบได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ แต่จะอาศัยผลรวมของออเดอร์ทั้งหมดรวมกัน ขอให้เป็นกำไรก็ถือว่าเพียงพอนะครับ EA ก็จะเปิด buy เปิด sell สลับกันไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ก็สามารถที่จะทำกำไรได้อย่างต่อเนื่อง แต่ความมหัศจรรย์ของ EA แบบนี้นะครับ ก็คือเขาสามารถเข้าออเดอร์ได้อย่างแม่นยำ เห็นไหมครับว่าถ้าเปิด buy ปุ๊บเนี่ยกราฟก็ขึ้นนะครับ เปิด sell กราฟก็ลง แต่ก็มีข้อสงสัยอย่างหนึ่งนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมใช้งาน EA มานะครับ ผมก็ไม่อยากให้เพื่อนๆนะครับ เห็นการเทรดแบบนี้แล้วชะล่าใจไปนะครับ เราก็ต้องคิดก่อนนะครับว่ามันมีโอกาสที่จะเทรดแม่นขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้ก็เป็นคำถามของผมนะครับ เพราะว่า EA ตัวเนี้ยเขาเทรดได้ค่อนข้างแม่นเลยทีเดียวนะครับ buy เขาก็ขึ้นนะครับ sell ก็คือลงแบบนี้แล้วก็สามารถทำกำไรได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นเราจะต้องเผื่อใจไว้สักหน่อยว่า ถ้าเราเอามาเทรดจริงเนี่ยผลที่ได้จะเป็นแบบนี้หรือไม่นะครับ จะต้องลองดูกันอีกที เพราะว่าผล backtest มันสามารถที่จะ make ขึ้นมาได้นะครับ เพราะว่าข้อมูลย้อนหลังตรงนี้ก็เป็นข้อมูลเดียวกันกับที่ทางนักพัฒนาเห็น ดังนั้นถ้าทางนักพัฒนาเขารู้ว่าช่วงจังหวะไหนที่จะต้องเปิด buy ช่วงจังหวะไหนที่จะต้องเปิด sell เขาก็สามารถที่จะเขียน EA ให้เปิดออเดอร์ตามนั้นได้ EA ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่านำมาศึกษานะครับ เห็นไหมครับเนี่ยอันนี้เป็น sell นะครับ sell เขาก็จะอาศัยผลรวมแล้วก็ปิดในจุดจุดเดียวแล้วก็เปิด buy แล้วก็เปิด sell เปิด buy ขึ้นอีกครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกำไรกันนะครับ ตอนนี้นะครับ ผ่านไปไม่นาน เดี๋ยวผมขออนุญาต stop ก่อนนะครับ ผ่านไปไม่นานนะครับ ตั้งแต่เดือน 1 ถึงตอนนี้ก็คือเดือน 6 นะครับ ในระยะเวลา 6 เดือน EA ทำกำไรไปแล้ว 6,522 ดอลลาร์ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 600%เลยนะครับ ก็คือคิดง่ายๆก็คือเดือนละ 100%อันนี้คือค่าพื้นฐานที่ทางนักพัฒนาให้มานะครับ เห็นไหมครับว่า EA ตัวนี้นะครับเขาสามารถทำกำไรได้อย่างต่อเนื่อง ดูจากกราฟนะครับเขาจะไม่มีการ cut loss ลงเลย จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ได้บอกประสิทธิภาพการทำงานของ EA เบื้องต้นได้ว่า EA สามารถทำกำไรแบบนี้ได้อย่างต่อเนื่อง EA ตัวนี้ก็เป็น EA ที่น่าจับตามองอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมขออนุญาต run ต่อเลยนะครับ เห็นไหมครับ ช่วงตรงนี้นะครับ เขาเปิด sell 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 ใช่ไหมครับ แล้วมันก็ลง sell จริงๆ แบบนี้ทำให้เมื่อปิดกำไรรวมกันที่จุดเดียวตรงนี้เป็นกำไรที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ พอเขาปิด sell ตรงนี้เขาก็เปิด sell อีกนะครับ มีโอกาสที่สามารถเปิด buy ต่อ buy หรือ sell ต่อ sell ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องสลับกันตลอด ไม่จำเป็นต้องเป็น buy sell buy sell อาจจะเป็น sell แล้วก็ปิดแล้วก็เป็น sell อีก หรือ buy ปิดแล้วก็เป็น buy อีกก็ได้นะครับ เห็นไหมครับเขาเปิด sell แล้วก็เปิด buy เปิด buy ก็อาจจะได้กำไรน้อยหน่อยนะครับ เปิด sell ตรงนี้ติด SL นะครับ อันนี้ไม่เป็นไปตามที่ต้องการก็มีการติด SL ไปนะครับ แล้วก็มาเปิด sell ตรงนี้ก็ทำกำไรได้อีก โดยหลักการนะครับผมคิดว่าจะคล้ายๆกับ Albatross เลยนะครับ ถ้าเพื่อนได้ดูคลิปรีวิว Albatross เนี่ยในช่วงเวลาใกล้เคียงกันก็คือจะประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ครับคือเขาเปิด buy แบบนี้นะครับ buy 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 ขึ้นไป แล้วก็มาปิดกันที่จุดนี้ ก็แสดงว่าสามารถที่จะทำกำไรได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวระหว่างที่ backtest กันอยู่นะครับ ผมก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ถ้าใครสนใจ EA ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะสมัครเข้ากลุ่ม VIP Eaforexthai ได้นะครับ โดยกลุ่ม VIP Eaforexthai นะครับ ก็จะรวบรวม EA ทั้งหมดที่ผมได้รีวิวไป และยังไม่ได้รีวิวอีกกว่า 400 ตัวนะครับ ให้เพื่อนๆสามารถนำไปใช้งาน ใช้เทรดบัญชีจริงก็ได้ ใช้เทรดบัญชี demo ก็ได้นะครับ ใช้งานได้เต็มทุกฟังก์ชันไม่มีกั๊กนะครับ สามารถใช้งานได้หลายบัญชีด้วย และเพื่อนสามารถที่จะนำ EA เหล่านี้นะครับไปทดสอบทดลองได้อย่างเต็มที่ เพื่อหา EA ที่ดีที่สุดเหมาะสมที่สุดสำหรับเพื่อนๆนะครับ ตามความชอบของแต่ละคน EA ก็มีการเทรดในหลายรูปแบบนะครับ เพื่อนๆจะต้องหา EA ที่เหมาะสมกับเรามากที่สุดนะครับ บางคนก็ Scalper นะครับ Trend Following นะครับ ก็แล้วแต่จะเลือกเลย และประโยชน์อีกข้อหนึ่งนะครับ ก็คือไม่ต้องเสี่ยงกับการสั่งซื้อ EA ที่มีราคาแพงนะครับ ท่านเพื่อนต้องการที่จะสั่งซื้อ EA ที่มีราคาแพงนะครับ 30,000 40,000 50,000 60,000 หรือ100,000เนี่ย เพื่อนๆเข้ามาใช้ EA ในกลุ่ม Eaforexthai ก่อน แล้วถ้าชอบตัวไหนค่อยสั่งซื้อกับนักพัฒนาก็ได้ หรือจะใช้ต่อไปก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับที่เพื่อนๆเลือกเลย ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้เพื่อนประหยัดแล้วก็ save cost ได้ บางทีเราซื้อ EA ราคาแพงมาเนี่ย มันไม่เป็นไปตามที่ต้องการเนี่ย ก็ถือว่าเสียเงินฟรีนะครับ ดังนั้นการได้เข้ามาใช้งาน EA ในกลุ่ม VIP Eaforexthai ก่อนก็ถือว่าเป็นการ save cost ที่ดีอีกอย่างหนึ่งด้วย โดยกลุ่ม VIP Eaforexthai ของเรานะครับ ก็จะอยู่ในแอป Telegram นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะสมัครแอป Telegram ไว้ก่อน แล้วก็ค่อยสมัครกลุ่ม VIP Eaforexthai ได้สำหรับค่าสมัครเข้ากลุ่มนะครับ จะมีราคาอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ ตรงนี้เป็นราคาโปรโมชั่น ในอนาคตอาจจะมีราคาเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ จะต้องสอบถามทางแอดมินอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้ามีสมาชิกในกลุ่มครบ 10 คนนะครับ ราคาจะเปลี่ยนเป็น 20,000 บาท ครบ 15 คนราคาก็จะเปลี่ยนเป็น 25,000 บาท โดยจะมีการอัปเดต EA ให้ตลอดระยะเวลา 3 ปีก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับเพื่อนๆที่สนใจกลุ่ม VIP Eaforexthai นะครับ ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line @eaforexthai ได้ อย่าลืมรีบสมัครกันเข้ามาเยอะๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรีวิว EA กันต่อนะครับสำหรับ EA Lister ตรงนี้ก็ถือว่าเทรดได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูผลการ backtest EA Lister ตรงนี้กันว่า EA ตัวนี้มีผลงานอย่างไรน่าสนใจอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ไปกันเลย ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผลการ backtest EA Lister นะครับ เดี๋ยวเรามาลองวิเคราะห์กันดูนะครับสำหรับกำไรที่เกิดขึ้นนะครับ เห็นไหมครับว่ามีการขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ด้านล่างนะครับ เห็นแท่งสีเขียวๆเล็กๆนะครับ นี่คือขนาดของล็อตนะครับ ยิ่งแท่งสูงนะครับ ขนาดล็อตก็ยิ่งจะสูงขึ้น เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับว่า แท่งมีความสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องตามเงิน balance ที่สูงขึ้นนะครับ ถ้าเงิน balance สูงขึ้น แท่งก็จะสูงขึ้น ก็คือมีการเปิดล็อตที่สูงขึ้นตามเงิน balance นั่นเอง หรือถ้าจะเรียกง่ายๆก็คือมีการ auto lot ตามเงิน balance นั่นเองนะครับ แต่ก็จะไม่มีการ martingale นะครับ ถ้ามีการ martingale นี่จะมีการเพิ่มขึ้นของล็อตแบบลูกๆเลยนะครับ เป็นภูเขาขึ้นมาเลยนะครับ แบบเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงขึ้นมาเลย แต่ตัวนี้ก็เป็น EA ตัวหนึ่งที่น่าสนใจเพราะไม่ได้ใช้ระบบ martingale ด้วยทำให้สามารถทำกำไรได้อย่างต่อเนื่อง แม้มีระบบ cut loss นะครับ ก็จะมีการ cut loss ตรงนี้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นการ cut loss ที่เยอะมากเท่าไหร่ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ ในส่วนของกำไรนะครับ ก็จากเงินทุน 1,000 ก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของหน้า report กันอีกทีหนึ่ง ในส่วนของหน้า report นะครับ เงินทุนเริ่มต้นอยู่ที่ 1,000 ดอลลาร์ กำไรทั้งหมดอยู่ที่ 24,520 ดอลลาร์ ก็ถือว่าประมาณ 2,000%นะครับ ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียว ในระยะเวลาแค่ 11 เดือนเท่านั้นเอง ปีหนึ่งนะครับ เท่านั้นเอง และในส่วนของ Maximal Drawdown นะครับ จะอยู่ที่ 16.09% Relative Drawdown อยู่ที่ 16.09%เช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้า Maximal Drawdown กับ Relative Drawdown มีค่าที่ใกล้เคียงกันหรือค่าตัวเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าเราจะใช้ค่า 16.09%เป็นค่าสูงสุดนะครับ ดังนั้น EA ทำกำไรได้เกือบ 2,000%แต่ดอดาวอยู่ที่ 16%เท่านั้น EA ตัวนี้ก็จึงเป็น EA ที่น่าสนใจมาก นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำไมทางนักพัฒนาเขาได้ตั้งราคา EA ไว้สูงถึงเกือบ 40,000 บาท แต่นี่คือค่าพื้นฐานนะครับ ค่าปกติที่ทางนักพัฒนาให้มาเป็นค่าที่ความเสี่ยงต่ำ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าถ้าเราปรับแต่งความเสี่ยงสูงขึ้นล่ะ เอาแบบว่าดอดาวเพิ่มขึ้นสัก 30-40%เนี่ยกำไรที่ได้จะอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับว่าเราสามารถปรับแต่ง EA Richter ตัวนี้ได้ที่จุดไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ไปกันเลย เดี๋ยวเรามาลองตั้งค่า EA Richter ตัวนี้กันนะครับว่า EA Richter ตัวนี้สามารถตั้งค่าให้มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นที่จุดไหนได้บ้างนะครับ ในส่วนของค่าเริ่มต้นนะครับ ก็ใช้ค่าเดิมๆเลยนะครับ ก็คือ run EURUSD Model Everything นะครับ ตั้งแต่ 1 มกราคม 2024 ถึง 3 พฤศจิกายน 2024 นะครับ Time Frame ใช้ H1 นะครับ แล้วก็ Spread ใช้ 8 เดี๋ยวเรามาดู Expert Property กัน ในส่วนของ Expert Property นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันอยู่ระดับหนึ่งนะครับ ไม่ถือว่าเยอะมากแล้วก็ไม่ได้น้อยมาก ในจุดที่เราสามารถปรับแต่งได้นะครับ ก็จะมีอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ก็คือ Money Management On นะครับ ถ้าตรงนี้เลือกเป็น True EA ก็จะใช้ค่าตรงนี้นะครับ ก็คือ 20 แต่ถ้าเลือกเป็น False นะครับ EA ก็จะใช้ค่า Fix Lot ตรงนี้แทน ก็คือเราสามารถที่จะกำหนดล็อตตามที่เราต้องการได้เลย ในส่วนของการปรับแต่งตั้งค่า ผมก็จะปรับแต่งตรงนี้จาก 20 นะครับ เป็น 100 นะครับ ลองดูว่าถ้าเราปรับเป็น 100 แล้วเนี่ยกำไรที่เราได้จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ และในส่วนของจุดอื่นๆนะครับ เพื่อนๆก็สามารถปรับแต่งตั้งค่าได้นะครับ สามารถอ่านรายละเอียดในส่วนของที่ทางนักพัฒนาเขาให้มาในเว็บ MQL5 ได้ ก็จะเป็นในเรื่องของการหาระยะห่าง การเปิด buy เปิด sell นะครับ หา range ว่าไป TPSL ว่าไปนะครับ แต่โดยส่วนตัวนะครับผมก็ไม่แนะนำให้ปรับนะครับ ก็ใช้ค่าที่ทางนักพัฒนาเขาให้มาเลย แต่ถ้าเพื่อนๆลอง backtest EA ตัวนี้หลายรอบแล้วจนเซียนแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะลองปรับลองเล่นได้เลยนะครับ อีกจุดหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็คือเขาซีเรียตัวนี้นะครับ จะมีค่าอยู่ที่ 12 ก็คือในสัญญาณการเทรด1สัญญาณนะครับ EA จะสามารถเปิดได้มากที่สุดตามค่าที่อยู่ในเขาสี่เหลี่ยมตัวนี้ก็คือถ้าสัญญาณเปิดนะครับ โดยที่ไม่มีการเปลี่ยนเทรนเลย EA จะเปิดออเดอร์เรื่อยๆ มากสุดจำนวน 12 ออเดอร์ ถ้าเราปรับแต่งตั้งค่าตรงนี้เพิ่มขึ้น EA ก็จะเปิดออเดอร์เพิ่มขึ้น ก็จะสามารถทำกำไรได้มากขึ้น แต่ถ้าเราปรับน้อยนะครับ อาจจะเปิดที่ 2 หรือ 3 หรือ 5 อย่างเงี้ยนะครับ EA ก็จะเปิดออเดอร์น้อยลงต่อ 1 สัญญาณ การทำแบบนี้ก็จะทำให้ EA ไม่ต้องเสี่ยงในกรณีที่เทรดผิดทางมากนะครับ ถ้าเทรดผิดทางปุ๊บ แล้วเราตั้งออเดอร์ไว้เยอะเนี่ย เราก็จะขาดทุนเยอะ แต่ถ้าเราตั้งออเดอร์ไว้น้อย เราก็จะได้กำไรน้อย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการ balance ค่าแล้วกัน แต่ค่าพื้นฐานที่ทางนักพัฒนาให้มาก็อยู่ที่ 12 ก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง backtest EA Richter ตัวนี้กันโดยผมปรับ Money Management เป็น 100 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน กดโอเคนะครับ แล้วก็เริ่ม start กันเลย โอเคนะครับ เริ่ม run แล้วนะครับ ล็อตที่เปิดออกมาก็คือล็อต 0.07 นะครับ จากเดิมที่เปิดมาล็อต 0.01 โดยเราตั้ง Money Management ไว้ที่ 20 แต่ตรงนี้เราตั้ง Money Management ไว้อยู่ที่ 100 นะครับ ล็อตเริ่มต้นที่ออกมาก็จะเป็นล็อต 0.07 นั่นเอง ถ้าเทียบกับเงินทุน 1,000 ดอลลาร์นะครับ ก็ถือว่าเป็นล็อตที่ค่อนข้างสูงอยู่นะครับ เพราะว่าเราเปิดหลายออเดอร์ เดี๋ยวผมขออนุญาต run ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นล็อต 0.08 แล้วนะครับ เพราะว่าล็อต 0.07 เมื่อกี้เขาเป็น TP แล้ว เป็นกำไรแล้ว ทำให้เงิน balance เปลี่ยน พอเงิน balance เพิ่มขึ้น ล็อตที่ได้ก็จะเพิ่มขึ้นแบบนี้นั่นเองครับ Sell แบบนี้นะครับ ปิดออเดอร์ sell รวมกันทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกราฟกัน เห็นไหมครับว่าเขาทำกำไรไปครั้งแรกเนี่ยอยู่ที่ 1,300 ดอลลาร์เลยนะครับ แต่ก็จะมีในจุดนี้นะครับ ก็คือเขาเปิด buy แต่เขาปิดในราคาที่ต่ำกว่า buy ทำให้ขาดทุนนะครับ แต่ก็ปิดไม่เยอะนะครับทำให้ขาดทุนไม่เยอะ ดังนั้นกราฟก็จะตกลงมานิดนึง แต่ตรงนี้ครับเขาสามารถทำกำไรได้ต่อนะครับ sell ก็เป็นกำไรนะครับ buy ก็เป็นกำไร sell ก็เป็นกำไรอีกทำให้กราฟ balance ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นมา ตอนนี้อยู่ที่ 2,500 ดอลลาร์แล้วนะครับ ในระยะเวลาแค่ 1 เดือนเท่านั้นก็ถือว่าเร็วแล้วก็แรงมากๆเลยนะครับ ถ้า EA Richter สามารถทำกำไรได้แบบนี้จริงๆนะครับในการเทรดจริง ก็ถือว่าเป็น EA ที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะมีคนให้ความสนใจมากแน่นอนนะครับ เพราะว่าโดยประสิทธิภาพในการทำกำไรของ EA ตัวนี้สามารถทำได้ค่อนข้างดีแล้วก็เยอะมากๆ เห็นไหมครับว่าเขาเปิด buy ตรงนี้นะครับ เปิด buy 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 รวมกันเนี่ยนะครับ สามารถทำกำไรครั้งเดียวนะครับ จาก 3,200 ดอลลาร์เป็น 4,400 ดอลลาร์เลยนะครับ ซึ่งล็อตตอนนี้นะครับก็เพิ่มไปที่ล็อต 0.37 แล้ว เห็นไหมครับว่าเพิ่มค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เมื่อล็อตเพิ่มเยอะกำไรก็เพิ่มเยอะกำไรเยอะก็มาทำให้ balance เราเพิ่มขึ้นเยอะ balance เราเพิ่มขึ้นเยอะก็จะเปิดล็อตที่สูงขึ้น วนกันไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือการทำกำไรแบบทบต้นทบดอกนั่นเองครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้เดือนมีนาคมเนี่ย14,000 ดอลลาร์แล้วนะครับ ในระยะเวลาแค่ 3 เดือนเท่านั้น เดี๋ยวผมจะขออนุญาต skip ข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ ว่าถ้าเราปรับแต่งตั้งค่าแบบนี้แล้วลอง run ให้ครบ 11 เดือนจะเป็นอย่างไรนะครับกำไรที่ได้จะเป็นอย่างไร จะน่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวผมขออนุญาต skip ข้ามเพื่อไม่เป็นการเสียเวลากันเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผลการ backtest EA Richter โดยใช้ความเสี่ยงสูงนะครับ เห็นไหมครับว่าผลกำไรของ EA ตัวนี้โอ้โห เยอะมาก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 เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ report กัน ในส่วนของ report นะครับ เงินทุน 1,000 ดอลลาร์หรือประมาณ 30,000 บาทกำไรทั้งสิ้นนะครับอยู่ที่ 1,802,936 บาท คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ 62,817,858 บาทนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 62 ล้านบาทเลยทีเดียว ในระยะเวลาแค่ 11 เดือน ด้วยเงินทุนเริ่มต้นอยู่ที่ 30,000 บาทเท่านั้น นี่คือผลกำไรที่ EA ทำได้โดยใช้ความเสี่ยงสูง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า Maximum Drawdown ของ EA ตัวนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่สำหรับ Maximum Drawdown ของ EA ตัวนี้นะครับ ถ้าเทรดด้วยความเสี่ยงสูงจะอยู่ที่ 9.22 ส่วน Relative Drawdown นะครับจะอยู่ที่ 60.18 สำหรับค่าที่เราจะดูนะครับก็เป็นค่าที่มากที่สุด ดังนั้นเราก็จะยึด Relative Drawdown เป็นหลัก Relative Drawdown สูงสุดอยู่ที่ 60% เลยนะครับ ดังนั้นก็หมายความว่าจะมีช่วงใดช่วงหนึ่งนะครับ เงินของเราลดต่ำไปสูงสุด 60%เช่นถ้าเพื่อนมีเงินอยู่ 100 บาทเนี่ยติดลบไป 60 บาท เพื่อนๆจะมีเงินในบัญชีอยู่แค่ 40 บาทเท่านั้นเองนะครับ จุดนี้จึงเป็นจุดที่บอกว่าทำไมถึงความเสี่ยงสูง ก็เพราะว่าการที่เราติดลบขนาดนี้นะครับ บอกเลยว่าใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแน่นอนนะครับ ยิ่งถ้าเป็นเงินจำนวนมาก เช่นหลักหมื่นดอลลาร์ไปแล้ว แล้วเพื่อนติดลบไปแล้วนะครับ ทั้งหมดอยู่ที่ 6,000 ดอลลาร์ เหลือเงินตอนนี้อยู่ที่ 4,000 ดอลลาร์ เพื่อนๆจะทำยังไงต่อครับ ณ ช่วงเวลานั้นเราไม่รู้เลยนะครับว่า EA จะทำกำไรต่อเนื่องหรือไม่ หรือ EA จะล้างพอร์ตหรือไม่นะครับ ดังนั้นจุดนี้ก็เป็นจุดวัดใจอีกจุดหนึ่งท่านเพื่อนผ่านจุดนี้มาได้ ก็รับไปเลยนะครับ 62 ล้านนะครับ ก็ถือว่าผ่านจุดวัดใจตรงนี้มาได้ แต่ส่วนตัวผมก็ไม่แนะนำให้ปรับความเสี่ยงสูงขนาดนี้นะครับ จากเดิมเป็น 20 ใช่ไหมครับ ปรับเป็นสัก 40 หรือ 60 เนี่ยก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ สามารถทำกำไรได้แล้ว อันนี้ผมปรับให้เพื่อนๆได้เห็นเฉยๆ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่า EA Richter ตัวนี้ก็เป็น EA ที่ไม่มีผลงานจริงให้เราได้เห็นนะครับ มีเฉพาะผล backtest ดังนั้นเราจะต้องพิจารณาเพิ่มเติมในส่วนของจุดนี้ด้วยนะครับ อาจจะเอาไปลอง run demo ทิ้งไว้ดูก่อนได้นะครับ ถ้าผลงานดีก็ค่อยลงเงินจริง แต่ด้วยความที่ EA ตัวนี้นะครับสามารถทำกำไรได้อย่างรวดเร็ว ทั้ง Eaforexthai จึงได้ยก EA ตัวนี้มาเป็นกรณีศึกษาสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ EA ประเภทแบบ Grid กับ Trend Following นะครับ EA ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าศึกษามากๆนะครับ สามารถทำกำไรในส่วนของการ backtest ได้ดีมากๆเลย และทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นส่วนตัวของ Eaforexthai เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆจะต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ อาจจะลอง forward test หรือลอง back test เพิ่มเติมไปด้วยนะครับ และนี่คือทั้งหมดของการรีวิว EA Richter ตัวนี้นะครับ ผล back test ทำได้ดีมากๆ สามารถทำกำไรจำนวนมหาศาลได้ในระยะเวลาอันรวดเร็ว EA ตัวนี้ก็เป็น EA ที่น่าจับตามองอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ EA ตัวนี้นะครับ ก็อย่าลืมสมัครเข้ากลุ่ม VIP Eaforexthai ได้นะครับ ในราคาตอนนี้อยู่ที่ 15,000 บาท ถือว่าคุ้มค่ามากๆ รีบสมัครรีบสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านใต้คลิปนี้ได้ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Eaforexthai เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิว EA ดีๆแบบนี้สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ